เอาละครับเพนเจนตอนนี้ได้เวลาเดิมๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณจะชอบไม่ชอบ แต่ที่แน่ผมได้รับ confirm จากมนุษย์ต่างดาวนะครับว่าให้ คาด belt ด้วย เพราะว่าเวลา ขับยานบนโลกเนี่ย เราจะเจอกับ traffic เนี่ยดัดจริตนิดนึง เราเจอกับการจราจรที่อันตรายนะครับ เดี๋ยว มอไซค์จะเฉี่ยวได้อะไรได้เกิดอุบัติเหตุได้ จริงแล้วผมก็มีความกบฏในใจนะ ย้อนแย้ง คือประเด็นว่าแบบแล้วยังไงเหรออะไรเงี้ย ทีนี้ไอ้คำว่า แล้วยังไงเหรอของผมอะความย้อนแย้งกบฏในใจของผมอะ มันไม่เท่ากับ ผมรู้สึกดีที่คลิปผมแม่งมีคนดู แล้วก็คอมเมนต์มา เพราะว่า มันเหมือนว่าผมโพสต์ที่ไหนอะโพสต์ที่ ดาวอังคารเหรอ พอดีว่าคลิปแม่งส่งไปดาวอังคารแล้วก็ยังไม่มีคนดู มันก็เลยไม่มีคอมเมนต์นึกออกปะ โพสต์มันทุกวันทุกวันทุกวันบอกว่าโพสต์ทุกวันทุกวันทุกวัน นี่ผมก็มี เพื่อน มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักด้วยครับ สวัสดีแกร เฮ้ยเหรอ พูดดิ
เดี๋ยว
<laughs> เอ้ เพื่อนใหม่เรา ให้เหยอให้เหยอ
ทำอะไร
ให้เหยอ เออ นั่นแหละ เอาเดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้เราก็มาหน้าหมู่บ้านสมาพอนนะครับ สมาพอน ทำไมพี่ทีต้องพูดไม่ชัดด้วยหนู พี่ทีชอบคลิปที่แบบว่า มันเป็นเรียวโดยที่ไม่มี คือถ่ายอะแต่พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ตัดเสร็จปุ๊บไม่ใส่อะไรเลย มาถึงก็ทำหน้าปก เนี่ยโคตรชอบเลย แล้วก็ดู ไปเรื่อยๆอ่ะดูไปเรื่อยว่ามันมีต้นกลางปลายอ่ะว่าวันนี้เราจะไปไหน แค่นั้นเอง วันนี้เราไปดูอะไรไปเห็นอะไร อะไรเงี้ย แม่งโคตรน่าทำเลย ประเด็นคือ เราไม่ได้ออกจากบ้านแบบไปไหนตอนไหนได้แบบไม่ได้ไปไหนตอนไหนแบบ คือการขับเคลื่อนโดยที่เราจะออกไปไหนตอนไหนอ่ะก็คือต้องใช้ทุนไง อ้าวคุยด้วยอยู่เนี่ย ถ้าไม่คุยด้วยก็ต้องวางนะ
อาจริงหรือเปล่า
ก็อาจอยู่ดิก็พูดตั้งนานแล้วเนี่ยอะไร
อืม เอาเหรอ
เออ
ก็
สานี่นะ
นี่ไงได้ออกแล้ว
และนี่ไงติดไมโครโฟนให้ด้วยนะนี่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  มีไมโครโฟนให้ด้วย เออ
ออกไปแล้วออกไปรับแม่ เอาได้ออกจากบ้านออกไปรับออกไปส่งแค่นี้ก็มีอะไรทำคอนเทนต์ตั้งเยอะแล้ว
โหมันซ้ำอ่ะ location มันซ้ำไง นั่นแหละ ที่ชอบอ่ะชอบชอบ แล้วก็ inner OTOP แม่งก็ จืดๆอีกแล้วแต่ว่า ก็เลย ก็เลย ก็เลยอะไรดาวดาวดาวอ่ะดาวดาวหน่อย
ตรงนี้อยู่คลิปหนึ่งที่ เราฟังอ่ะ เขาบอกว่า อย่าทำงานที่ชอบ ให้ทำงานที่เป็น หน้าที่ความรับผิดชอบ เพราะว่าเราไม่ได้จะเลือกได้เสมอไปว่าเราจะเลือกทำเฉพาะงานที่เราชอบ แต่งานที่เราทำอยู่อะมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มันทำให้เราได้เงิน เพราะฉะนั้นเราจึงควรจะทำงานตรงเนี้ยให้ดีที่สุด นั่นแหละเราจะพาเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตเอง
มันก็จะเป็นลำดับขั้นละมั้งหมายถึงว่าก็ต้องทำในสิ่งที่มันไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชัวร์ไม่แน่ไม่นอนก่อนแต่ว่า สามารถดำรงชีวิตได้อะ เมื่อกี้พิธีสมัครเข้าไปใน coaching coacher ดังอะนะที่เขาเปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานอีกแล้ว พิธีก็สมัครเข้าไปอีกรอบนะ แล้วนี่ดูเนี่ยนักศึกษาฝึกงานแม่งน่าจะอายุไม่เกิน20อ่ะ พิธีพี่ก็เลยเอออายุดีนะครับเงินเดือนเท่าไหร่แล้วแต่แล้วพอไปกับค่ารถน้ำมันได้ครับพอ
แต่ว่าอันสนใจไอ้นี่วะพี่เคยเปิดในยูในติ๊กไอ้ในเฟซบุ๊กป่ะแล้วมันจะมีข่าวภาพข่าวดารานู่นนี่นั่นพาดหัวแต่พอเรา
อืม
กดเข้าไปอ่านน่ะมันจะเด้งเข้าไปที่ลาซาด้า
ทั้งคู่
แล้วมันก็จะเป็นลิงก์ขายของเออ
เออ
เออสนใจอันเนี้ยคือเราเอาภาพอะไรมาก็ได้มาพาดหัวให้มันน่าสนใจอ่ะให้คนหยุดมองหยุดอ่านอ่ะแล้วเราคลิกเข้าไปดูอ่ะ คือมันจะเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะสังเกตตัวเองหลายครั้ง
อืม
คลิกคลิกเข้าไปรูปแมวอ่ะมันไม่เกี่ยวเขาไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของขายเลยนะก็คือ
อืม
เจ้าคือโพสต์รูปแมวก็เจ้าอะไรอย่างเงี้ย ที่พูดเกี่ยวกับแมวอ่ะแต่พอเรารักแมวไงเขาก็คลิกเข้าไปดูลิงดึงเข้าไปเลยกระดิ่งคล้องคอแมวอาหารแมวอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าหากว่า เราสนใจแล้วคลิกแล้วก็เลื่อนไปดูไปดูใช่ไหม
อืม
ถึงแม้เราไม่ได้ซื้อสินค้าที่เขาพ่วงมากับลิงก์เนี้ยแต่เราไปซื้อสินค้ารายการอื่นเราก็ได้ ส่วนแบ่งด้วยมันดีตรงเนี้ย
อืม
อืม อันนี้น่าสนใจ แล้วเราก็โพสต์ทุกวันอ่ะเราสนใจเรื่องอะไรเราเห็นภาพอะไรสวยน่าเราก็เอามา พาดหัวไง
อืม
บางทีโพสต์รูปดาราแล้วก็เขียนข้างล่างว่าสังกัดเสื้อ คอปอะไรเงี้ยสังกัดเสื้อเอลลอย
อืม มึงต้องมา คือต้องยกเครดิตให้การเรียนการศึกษาคือมันจะมีอยู่สองแบบที่พิธีชอบสบถหรือปรามาสบ่อยๆก็คือว่าการศึกษามีไว้เป็นเพียงแค่ ปาหี่อ่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอ่ะที่เรียนแล้วรู้ว่าเรียนไปทำไมและทำไมต้องเรียนเรื่องที่เรียนตรงเนี้ยอันนั้นแหละถือว่าประสบความสำเร็จแน่ หรือตอบโจ
อืม
ทย์ชีวิตแน่นอนเหมือน
เห็นด้วย
อัมจี้อ่ะเห็นไหมไม่ได้ถูกส่งเสริมให้เรียน แม่ง ชีวิตที่ตื่นเช้ามาอย่างนั้นน่ะ แล้วก็หลับนอนหลับนอนแม่งไม่ได้รู้เพิ่มเลย ไอคนที่เขารู้เพิ่มได้แต่ไม่รู้ว่าเรียนทำไมไม่รู้ว่า สิ่งที่เรียนนั้นน่ะเอาไปตอบโจทย์อะไรในชีวิตนั่นคือจะแอนตี้หรือว่าสบถปรามาสตรงนี้แต่ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อย่างฟังเมื่อวานเนี้ยที่ได้มันก็คือว่า ถ้าพูดถึงการเรียนมันคือการจัดระบบความคิด ความรับผิดชอบของตัวเอง ที่ทำให้ตัวเองเรียนขึ้นมาได้เชิญโอ้โหมีประเด็นเลยเฮ้ยทำไมวันนี้ดูดีจังไง
มันจับ key ได้ key หนึ่งคือ เขาค่อนข้างจะตีดตรงที่ตอนที่ทำธุรกิจอาหารญี่ปุ่น เขาไม่ได้โฟกัสเงินเลยเขาทำเพื่อความมันความเก่งความสามารถความท้าทายสิ่งที่เขาทำได้แล้วเขาไม่พยายามจะไม่ไปแตะเรื่องเงินเรื่อง บัญชีเรื่องอะไร สุดท้ายเขาหนีตรงนี้ไม่ได้เขาต้องมาทำ และพอเขาทำเขาก็ล้มเหลว ร่วงมาเป็นท่าที่เขาบอกเขาเอาบริษัทมาหมุนมาปั่นมาทำอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยประสบการณ์ซ้อนประสบการณ์ซึ่งมันทึ่งว่าเขาผ่านมาได้ยังไงอ่ะไม่รู้กี่ด่านต่อกี่ด่าน จากที่มีฝีมือในการทำอาหารไม่ปล่อยผ่านแม้แต่นิดเดียวจนเจ้าของสูตรต้องมายกมือ ยกนิ้วให้อ่ะ จน แบบเป็นที่ต้องการของภัตตาคารดังๆให้เอาตัวไปทำงาน แล้วก็ไม่สนใจเรื่องการเงินการบัญชีเลย จนทุกอย่างมันบีบ ให้ต้องทำเองอะพอทำเองทีเนี้ยมันเป็นบริษัทของตัวเองอะมันก็ต้อง ไม่ได้หุ้นกับเพื่อนแล้วอ่ะมันก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด นั่นแหละ พอรับผิดชอบทั้งหมดแล้วก็เอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้ว่าปล่อยแฮนด์ จนร่วงมาอีกรอบนึงนั่นแหละมัน ทึ่งเขามาก